คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาหาผักชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าต้นหมุยนะครับซึ่งชาวบ้านจะนิยมนำยอดไปทำเป็นอาหารครับซึ่งกินได้ทั้งเป็นผักเหนาะกับน้ำพริกกับขนมจีนก็ได้นะครับแต่วันนี้จะนำไปทำเป็นเมนูยำครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าลักษณะต้นเป็นยังไงและพอปรุงเป็นอาหารออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไงครับ คุณผู้ชมครับช่วงหน้าฝนแบบนี้ผมพาลงใต้มาที่อำเภอกระปงจังหวัดพังงาครับพามาตามหาผักพื้นบ้านที่ขึ้นอยู่ตามหัวไร่ปลายสวนชาวบ้านที่นี่เรียกว่าต้นหมุยครับ ต้นหมุยก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ยอดและใบอ่อนคล้ายกับใบมะกอก ผิวใบเกลี้ยงมันวาว ในภาคใต้ก็จะนิยมเอายอดและดอกมาทำเป็นอาหารรับประทานครับ หรือว่าเขาขึ้นทั่วไป
ในป่าทึบๆไม่มีหรอกค่ะ มีตามแถวนี้เนี่ย ป่าทึบป่าแกไม่มีหรอก
มีแต่ป่าโปร่งเงี้ยมันเป็นทรายอ่ะดินร่วนดินทราย
ไม่ค่ะ อืม
จะขึ้นตามดินทราย
อันนี้ก็คือต้น
ใช่ค่ะ
ของเขา เวลาเราเลือกเก็บนี่เราจะเลือกเก็บแบบไหนฮะ
เนี่ยยอด
ยอดข้างบนบนน่ะที่สียังออกเหลืองๆยังไม่เขียวอ่ะแต่เขียวนี่มันแก่แล้ว
ใบประมาณนี้ก็ยังพอได้อยู่
ได้ครับ
ยอดหมุยนำมากินเป็นผักเหนาะกับน้ำพริกก็ได้นะครับหรือจะนำไปทำเป็นชาชงก็ได้แต่วันนี้เราจะนำยอดหมุยไปทำเป็นเมนูยำครับ
ผักเหนาะเนี่ยได้ยอดแบบนี้กำลังดี
ยอดอ่อนๆหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าคนที่นี่ก็ชอบกินแม้ว่าจะมีกลิ่น ฉุนๆนิดนึง
จ้าเขาชอบกิน
เพราะว่าเป็นสมุนไพรด้วย
มันเป็นสมุนไพรค่ะได้ประโยชน์นั่นแหละเอาไปยำ แล้วก็เอาไปส่วนส่วนใหญ่จะเอาไปกินกับขนมจีน ทำเป็นผักเหนาะขนมจีน แล้วก็ทำชา
ปัจจุบันต้นหมุยที่ขึ้นตามธรรมชาติลดน้อยลงแล้วนะครับชาวบ้านบางคนก็นำไปขยายพันธุ์ด้วยการนำเมล็ดไปปลูกไว้ที่บ้านหรือตามสวนครับหากจะนำมารับประทานก็จะเลือกเอายอดที่ไม่อ่อนเกินไปและก็ไม่แก่เกินไปครับ
โอ้น้องนัดเก็บอยู่
ยอดมุ้ย
ลูกเคยเก็บอยู่นู่น
<laughs> ตอนนี้เป็นลูกเขยแล้วนะครับโหลูกสาวสวยมากครับ อยากจะเรียกแม่ยายจังเลย <laughs> คุณผู้ชมครับได้มาเยอะเลยครับยอดหมุยเดี๋ยวเราจะนำไปทำยำกันครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงครับ หลังจากเก็บยอดหมุยมาแล้วเราก็จะนำมาล้างให้สะอาดก่อนนะครับ จากนั้นก็จะนำมาเด็ดยอดแยกใบออกจากก้านครับ นี่ก็คือยอดหมุยที่เราหามาได้ใช่ไหมเอามาก็ต้องมาล้างก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยอดสวยมากเลยนะครับ
ค่ะอันนี้ก็ที่ข้างบ้านเองอ่ะ กินด้วยขนมจีนอะไรนี่ต้องเอาที่ยศอ่อนๆถ้าแก่เลยมันไม่เอา
พอได้ยอดหมุยซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักแล้วก็จะเตรียมเครื่องยำครับโดยจะนำมะพร้าวกะทิมาขูดเนื้อแล้วก็นำไปคั่วครับ แล้วก็นำหอมกระเทียมถั่วลิสงและพริกไปย่างไฟหรือคั่วก็ได้ครับ เพราะเมื่อนำมายำแล้วก็จะได้กลิ่นหอมน่ารับประทาน เมื่อกี้เราขูดมะพร้าวเสร็จแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างนี้ต้องเอามาคั่วก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมต้องคั่วก่อนครับ
หอม
มันหอมค่ะมันได้กลิ่นหอมหอม
ได้กลิ่น
ได้เลยนะ
อะไรบ้างครับที่เราต้องเอามาคั่วก่อน
นี่
หอมเทียมพริกอะไร
อ่า นี่ควรอ่าขอขอจานนี้ก่อนนะ
คั่ว
คั่วเครื่องเทศเสร็จแล้วก็จะนำมาเตรียมเครื่องยำต่อนะครับโดยจะตำเครื่องแกงให้ละเอียดครับที่ขาดไม่ได้เลยก็จะใส่พริก หอมกระเทียมขมิ้นและกะปิลงไปครับจากนั้นก็จะนำมาคลุกเคล้าเข้ากับยอดหมุยที่เราเตรียมไว้ครับ
ขั้นตอนการยำก็เอาผักนี่ใส่ลงไปในถ้วยเสร็จแล้วก็เอาเครื่องนี่ใส่ลงไป อ่า
เครื่องเทศที่เราโขลกเสร็จแล้ว
เครื่องนี่ ค่ะเครื่อง เครื่องที่คลุกเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป แล้วถึงก็
คลุก
คลุก คลุกให้ข้าวด้วยกัน ขั้นตอนเนี้ยใส่ ใส่หอมใส่เครื่องแกงเครื่องแกงซึ่งก็ใส่ กุ้งแห้งใส่ ถั่ว ใส่ส้มใส่โพรมกันหมดเลยนะ ใส่โพรมหมดตั้งใส่ข้าวคั่ว ตั้ง ข้าวคั่ว
แล้วก็มาคลุกคลุกให้เข้ากัน
ข้าวคั่ว ค่ะค่ะ
ภาษาใต้เรียกอะไรนะฮะยำ
ยำยำไม่เข้ากัน
ต้องเอามาย ยอดหมุยเป็นผักพื้นบ้านที่มีคุณค่ามากมายนะครับทั้งโปรตีนแคลเซียม ธาตุเหล็กวิตามิน เอ วิตามินซี คนโบราณจะนิยมใช้ใบและรากมาต้มกับน้ำสะอาดดื่มแก้ปวดท้องหรือบำรุงหัวใจครับหากจะนำมากินเป็นผักเหนาะหรือเมนูยำก็เต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร และเป็นผักที่ชาวบ้านที่นี่ชื่นชอบด้วยครับ
หอมเวลานี่แล้วก็มันหอมพอทำเสร็จแล้วก็ รสชาติกลมกลมทุกอย่าง
แต่ก็ทำได้หลายอย่างใช่ไหมครับไม่ไม่ยำก็ได้ทำอย่างอื่นก็ได้
ได้ค่ะไปเอากินกับขนมจีนก็ได้
ยำยอดหมุยเป็นเมนูที่ทำไม่ยากนักนะครับจะกินเล่นหรือกินกับข้าวก็ได้ ซึ่งเป็นเมนูผักสมุนไพรที่กินกันมาอย่างช้านานหากใครได้ลิ้มลองก็ต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับเพราะรสชาติดีและจัดจ้านตามแบบฉบับของอาหารปักษ์ใต้ครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นหน้าตาของยำยอดหมุยนะครับที่ออกมาเรียบร้อยนะครับใส่เครื่องเทศที่คั่วเสร็จแล้วนะครับก็จะมีรสชาติหอมครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพืชผักสมุนไพรนะครับ เพราะว่ามีทั้งโปรตีน ธาตุเหล็ก แคลเซียมก็สูงด้วยนะครับ วิตามิน เอ ก็มีวิตามิน ซี ก็มีถือว่าเป็นพืชที่หาได้ในท้องถิ่นแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับ ยิ่งทำออกมาเป็นเมนูแบบนี้แล้วก็น่ากินทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังไปทำเป็นผักเหนาะกินกับขนมจีนก็ได้นะครับ เป็นเครื่องเคียงกินกับน้ำพริกก็ได้ครับ ถือว่าเป็นผักที่สุดยอดจริงๆครับ กินได้หลากหลายครับ